อ่ะอยู่ในรายการใหม่นะครับ OTAKU STAR เองจริงๆก็มาจากโอตาคุแลนด์นั่นแหละวันนี้คนดังที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับก็คือพี่ติ๊ดกันพานั่นเองก่อนอื่นพี่ติ๊ดแนะนำตัวเองให้ทางบ้านรู้จักนิดหนึ่งครับพี่
สวัสดีครับ ผมชื่อติ๊ดนะฮะ ตอนนี้ทำ channel ที่ชื่อว่าติดกันพลาครับผม
อ่าติดอ่านว่าติดกันพาเนี่ย
อ่านว่าติดกันพลาครับ
แต่ชื่อพี่ติ๊ด
แต่ชื่อติ๊ดครับผม
<laughs> ตอนนี้พี่ติ๊ดทำงานอะไรอยู่อะครับ
ก็ตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการเงินและบุคคลอยู่ครับ ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
โอ้ เฮ้ยไม่ธรรมดาพี่เป็นฝ่ายบัญชีอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เรื่อยๆ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แล้วกันดั้มอะไรนี่มาจากไหนพี่เริ่มดูตั้งแต่เมื่อไหร่
กันดั้มเริ่มดูก็ตั้งแต่กันดั้ม X นะฮะ กันดั้มซีสนะครับ
โอ้เอ็กเลย
แต่ที่ชอบสุดก็คือกันดั้ม Double O ครับผม
กันดั้มดับเบิลโอ
ครับผม
ตัวที่ชอบที่สุดที่ตัวไหนเนี่ยดับเบิลโอ
ก็ต้องเป็น Double O Quanta ครับ
อ๋อชอบควอนต้าที่สุดเลย
ใช่ครับ
มันความสามารถเป็นไงพี่
เอ่อตัว Double O Quanta เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวสื่อกลางนะฮะ เอ่อระหว่างโลกนะฮะกับมนุษย์ต่างดาวครับ เท่านั้นเอง
คือมันเหมือนใช้เป็นเครื่องส่งสัญญาณอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วความสามารถในการต่อสู้พี่
ความสามารถในการต่อสู้เขาก็จะมีเอ่อที่เรียกว่า Full Saber
Full Saber
ใช่ครับ ก็เหมือนเป็นมีดบินออกไปเลย เพราะว่าตัวเริ่มต้นของเขาก็คือเอ่อ
อ๋อ
Exia แล้วก็มาตามด้วยเอ่อตัวเจ็ดดาบ Double O Seven Sword ก็คือความสามารถของเขาคือการใช้ดาบเป็นระยะประชิดนะครับส่วนใหญ่
อ๋อ อืม คือยังไงนะมีดบินออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
เป็น ใช่ครับใช่ครับ
เหมือน funnel วะ
คล้ายๆ funnel
อ๋อคล้าย funnel ด้วย
ใช่ครับ แต่ว่าก็ควบคุมด้วยความสามารถของเขาก็คือ Innovator
เป็น Innovator ใช่ไหม
ใช่ครับ
Innovator นี่คือเซซึนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวเซซึนะมันเป็น Innovator Innovator กับ Coordinator ต่างไง
อันนี้มันจะเป็นความสามารถของเอ่อในแต่ละเรื่องครับ ก็อย่างเช่น New Type นะฮะ
อืม New Type
อ่า New Type ก็อย่างมากันดั้ม ยู ซี
อ๋อนี่คือยุค
นะฮะ
ยูซี
ยุคยู
คือเป็น New Type
ซี ใช่ครับ แล้วก็ X Louder อะไรอย่างนี้ครับ
X Louder อีก
X Louder ก็จะพวกกับกันดั้ม Age อะไรอย่างนี้
อ๋อเอ็ด
ใช่ครับ แล้วก็ Coordinator หรือ Innovator เนี่ย มันก็เป็น
เออ
เหมือนความสามารถพิเศษของตัวเอกในแต่ละภาคเท่านั้นเองครับ
อ๋อแต่ละภาคคือคิระเนี่ยมันเป็นอะไร
แต่แต่ คิระก็เป็น
คิระนี่เป็น
Coordinator
Coordinator ใช่ไหม
Coordinator เป็นเหมือนมนุษย์ตกตัดแต่งพันธุกรรมนะฮะ
เหมือนซีดแตกนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ นั่นแหละครับเวลาเขาจะใช้
เม็ดซีดแตกปึ้มก็จะปลดปลดปล่อยพลังพิเศษอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น อย่างถ้าเซซุนะใช้ก็จะมีดวงตาที่เปล่งประกายขึ้นมา
อ๋อทรานซัมใช่ไหมทรานซัมปะ
ประมาณ ใช่ครับ เป็นระบบทันซัมมันเป็นชื่อระบบปฏิบัติการของหุ่นยนต์
อ๋อหุ่นก็จะตัวสีแดงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วความสามารถก็จะพุ่งกระโถนขึ้นอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คืออะไร Innovator ใช่ไหมโอ้จำยากเลย
Innovator
<laughs> ชื่อ
สับสนเยอะครับ
คล้ายๆกัน อ๋อชอบภาคดับเบิลโอมากที่สุด
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วหุ่นนะพี่หุ่นกันพลาอย่างเงี้ย
ถ้าหุ่นที่เออพอดี
พี่ชอบตัวไหนมากสุดตั้งแต่ต่อมา
ไม่ได้อยู่ในนี้ก็คือ ซาซาบี้ครับ
ซาซาบิเลยเหรอ
เพราะซาซาบี้เนี่ยซื้อมาต่อทั้งหมดสามครั้งแล้ว
แล้วพี่ซื้อมาต่อแล้วตั้งสามตัว
คือคือต้องบอกตรงว่าเอ อว่าง
ว่าง
<laughs> แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ขาย
ขายด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเอ่อตัวซาซาบิเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่ซาซาบิเวอร์คานะฮะเป็นสัดส่วนที่
เออ
เอ่อชอบมากแล้วตัวมันใหญ่ใหญ่กว่า
เออตัวใหญ่อะ
ใน Master Grade ของรุ่นเดียวกันนี่ถือว่าน่าจะใหญ่ใหญ่แล้วยกเว้นซีอองไม่นับนะ
อืม
ก็คือพอซาซาบิต่อแล้วเวลามาถือเนี่ยมันหนักมือแบบมันมีน้ำหนักที่แบบเท่มากอะ
อืม
โครงในก็ทำสวยนะ
ถือว่าต่อยากไหมพี่ซาซาบิเนี่ย
ต่อยากไหมซาซาบิใช้เวลาต่อแบบเต็มเต็มวันจริงๆเลยนะครับประมาณวันครึ่ง
วันครึ่งเหรอเร็วมากเลยพี่
ไม่ ไม่หลับไม่นอนนะ
พี่ไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ
ไม่หลับไม่นอนนะก็คือคือเพราะว่าคือต่อแล้วมันอยากให้จบ
งั้นเหรอ โอ้โหสามตัว
ใช่แล้วติด decal อีกหนึ่งวันเต็ม
ติด decal อีกหนึ่งวันโอ้ decal เวอร์คา
ๆ decal
โคตรเยอะ
หมดแผงอ่ะ
หมดแผงด้วย
ก็ ถือว่ามันเป็นการใช้เวลาว่างได้พอดีแล้วคือดีช่วงนั้นมันติดกับปีใหม่แล้วว่าง
อืม
ช่วงเวลาปีใหม่ก็หมดกับซาซาบิแค่นั้นเอง
แล้วพี่ต่อสามตัวนี่มันมีความต่างไงมาสามตัวเนี่ย
ก็ตัวตัวแรกเนี่ยซื้อมาต่อเพื่อเอ่อลองนะครับเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าของ น่าจะขาดตลาด
อืม
คือเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าเอามาซื้อแล้วเนี่ย ลองมาดูตัว mechanic ต่างๆที่มันไม่มีในรุ่นอื่นๆอย่างเช่นการเปิดเกราะที่เอ่ออย่าง
อืม
ตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่เกราะปิดลงไปบนโครงใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเอ่อ ซาซาบิเนี่ยมันเปิด เปิดเกราะ
อ่าเปิดได้
เปิดเกราะทั้งตรงนี้ทั้งตรงขา
แล้วบางทีมีเหมือนปืนอะไรข้างในด้วยฮะ
แล้วก็จะโชว์ ใช่โชว์โชว์ส่วนข้างในอย่างกรตรงแขนเนี่ยมันก็โชว์โชว์ด้านในโชว์ขาด้านในอะไรเงี้ยมันก็สวยดี
อืม สามตัวแล้ว
สามตัวคือตัวมีคน request ให้ต่อก็มี
อันนี้มีมีให้ดูใน channel ติดกันพาไหม
ไม่มีครับอันนี้มันเป็นก่อนที่ผมจะทำ channel channel นี้ผมเพิ่งทำแค่แปดเดือนเอง
ก่อนที่ทำ channel อีก
channel นี้
โอ้พี่เพิ่งทำแค่แปดเดือนเองเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยอด subscribe กระฉูดไปไกลมากครับพี่
ขอให้กระฉุดจริงๆเพราะว่าก็ตั้งใจทำให้คิดว่าให้มันต่างจากเจ้าอื่นๆที่มีก็เหมือนแบบช่องนี้มีสาระนี้เราก็พยายามแบ่งสาระให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืมดีมากพี่ผมตามดูอยู่นะ channel พี่เนี่ยพี่ต้องทำให้ต่อเนื่องนะ
ขอบคุณครับผม ผมตามเมทัลบิดก่อนนะครับ
อ๋องั้นเหรอ
เมทัลบิดถึงได้มีผมอะไรอย่างนี้
อืมแล้วซาซาบิซาซาบิตัวที่สามเป็นไงพี่
ประมาณนั้นเลย ตัวที่สามเนี่ยซื้อมาต่อเฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นครับก็แค่อยากจะลองมือเพราะว่ามัน
อ๋อเหรอ
เอ่อเรียกว่าเราเดินไปสะพานเหล็กเกือบทุกอาทิตย์นะฮะ
พี่ไปทุกอาทิตย์เหรอ
ทุกอาทิตย์ครับ
ไปว่าเดี๋ยวผมจะไปเนี่ย
อ๋อ
เซนเน่นผมไปเนี่ย
ได้ครับ <laughs> ก็พอไปเดินทุกอาทิตย์แล้วเนี่ยเอ่อมันไม่มีของใหม่มันไม่มีอะไรแล้วมันไปเจอตัวนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อตัวนี้อีกแล้ว
แล้วเราก็อยากจะต่อมันอีกแค่นั้นเองครับ
อืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาของซาซาบิสามตัวแล้วซื้อมาโดยที่ไม่ไม่ทำอะไรแค่อยากต่อเพราะว่า
ซาซาบินี่มันออกอะไรนะมันออกมันออกดาบันนะฮะ
ออกดาบันอันอันนี้ยังไม่ได้ลอง
โอจีน่ะ ยังใช่ไหมพี่
ยังไม่ได้ลองเลย
ผมลองละ
แต่ว่าน่าจะลองดู
ใช้ได้เลย
ใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มีเหลานิดหน่อยดีอยู่
ก็ดาบันก็น่างานน่าจะดีขึ้นนะ
โอ้พี่ไม่ต่อดาบันเลยสามตัวนี่บันไดล้วน
บันไดล้วนบันไดล้วน
สุดยอดเลย
ไม่สุดยอดนะ
แต่ว่าไปหมดแล้วใช่ไหมมีเหลืออยู่ไหม
ไปหมดแล้วครับเท่าที่ดูก็ประมาณนี้ครับ
อืมขายเลยอย่างเงี้ย
ขายขายครับ
แล้วขายที่ไหนพี่
ก็จะลงตามกลุ่ม Facebook นะฮะ
อืมคนรู้จักกันดีว่าเป็นฝีมือของพี่ติ๊ด
คือ ก็ไม่รู้จักหรอกครับแต่ว่าจะมีคนที่ซื้อประจำอยู่จะมีแบบจองล่วงหน้าก็มี
จองเลยเหรอ
คือถ้ารู้ว่าเราต่อตัวนี้ แล้วแบบเรายังไม่ทันประกาศขายหรอกครับแต่ว่าก็มีมาบอกถ้าพี่จะขายก็แจ้งเขาก่อน
อืม อืม ผมซื้อได้ไหมพี่ เนี่ยตัวนี้เลยตัวนี้เลย
<laughs> เบาๆมือเบาๆมือ
<laughs> ตัวนี้เลยตัวนี้เลย เนี่ยจะคุ้นเคยกันดีนะตัวนี้ผมชอบมากเลยในงาน จี บี ดับเบิลยูซี
ใช่ได้รับแรงบันดาลใจจาก โอตาคุแลนด์ตอนที่หกนั่นแหละครับ
เอ้าเหรอพี่
ใช่ครับ
นี่ดูผมเลยเนี่ย
ดูครับ
โอ้นี่อวยกันไปอวยกันมานะ
ดูมาก่อนเลย ต้องต้องดูครับเพราะว่า ถ้าอยากมีผลงานใหม่ๆอะไรแปลกใหม่หรือข่าวใหม่ๆต้องดู Metal Bridge ก่อน
ไหน ไหนไหนเลยพี่ตัวเนี้ยผมชอบด้วยเทคนิคเป็นไงพี่
ตัวนี้เอ่อ ฟูมินะเนี่ยแล้วพอนั้นมันออกกับเอ่อ Double Zeta ทูที่เป็นออกมาใหม่นะฮะก็คือได้ขาจาก
เออ
Double Zeta ทูมาเนี่ย
โอ้เหรอนี่เป็นเซต้าทู
ใช่ครับ คือเขามีความเป็นส้นสูงอยู่ก็เลยเอามาใส่แต่จริงๆอ่ะความตั้งใจคือจะใส่ทั้งตัวแต่พอไปไปมาเวลาไม่ทัน
อืม อื
<laughs> ได้แค่ขา
ม ตัวแค่นี้ก็สวยแล้วพี่
นะฮะ แล้วก็ประกอบกับสีแดง คิดว่ามันน่าจะเด่นนะฮะ
อืม
แล้วก็ตัว เอ่อ แขนกลด้านข้างนี่ก็พยายามทำให้มันดูคล้ายปีกไม่อยากใส่ปีกของวิง
ค่อนข้างลงตัวมากเลยพี่
ก็เลยให้ใส่เป็นเอ่อปีกของเขาแล้วก็ ซื้อผ้าเสริมมานิดหน่อยนะฮะแล้วก็
ผ้าเนี่ยชอบมาก
ผ้า
ทำยังไงอะกระโปรงอ่ะ
ผ้านี่คือ เอ่อสายงานที่ทำอยู่ตรงนี้ก็มีเกี่ยวกับงานผ้านิดนึงนะฮะ
อ๋อ
ก็เลยนำเศษวัสดุที่ใช้อ่ะเอามาทำเป็นผ้า
อืมเหรอ
กระโปรงคือตอนแรกกระโปรงของฟูมินะเขาจะยาวปิดปิดเกือบเข่าฮะเราก็ทิ้งไปหมดเลยอ๋อใช้ผ้าจริง
เออเออ เออ เฮ้ยนี่สวยเนี่ยตรงปลายขอบผ้าเนี่ยสวยมากเลยแล้วมันจะใสใช่ปะมันจะเห็น texture ข้างหลัง
ใช่ครับใช่
โบด้วย
ก็หานาน โบนี้ก็ทำยาก
โอ้โบนี่ยากใช่ไหม
<laughs> ยากแล้วก็ทำไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ฮะ
นี่ค่อนข้างลงตัวมากตัวนี้ชื่อผลงานอะไรนะพี่
ก็ซูเปอร์ฟูฟูมินะ
ซูเปอร์ฟูฟูมินะเอ
ฟูฟูเลยเป็นตอนนั้นเป็นพวกบ้าเอ่อเรียกว่าอะไรดี full armor
เออ
ก็อยากเห็นฟูมินะแบบ
แบบฟูอย่างเงี้ยเหรอ
จัดเต็มเลยแบบจัดเต็มพกอาวุธเต็มๆจริงๆอ่ะเธอมีอาวุธสองมือ
อืม
แต่ใส่ได้แค่มือเดียวอีกมือหนึ่งทำไม่เสร็จ
เออ
ประมาณนี้ฮะ
ก็ติดตามผลงานพี่ติ๊ดใน channel นี่ก็มีโมบ้างไหมพี่
ก็ตัวนี้เป็นตัวเดียวและตัวแรกใน channel ที่เพิ่งทำแล้วก็เพิ่งส่งประกวด
ก็ติดตามดูได้ใน channel ติ๊ดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือทำลงไว้ก่อนการประกวด จี ซี ดับเบิลยู ซี เมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็ตัวนู้น ก็ยังไม่เรียกว่าโมเท่าไหร่แค่ทำสีนะฮะก็คือ Architect นะฮะ Flame Arm Girl
อืม เพมอาร์มเกิร์ล
ใช่ครับ
เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ย ฝีมือดีเหมือนกันนะเนี่ยพี่
ก็เทคนิคนี้ก็ลอกมาจาก channel ข้างบ้านนี่แหละครับ
เฮ้ยไม่ละมั้งพี่ เดี๋ยววันหลังโอตาคุแลนด์อาจจะเชิญพี่ติ๊ดมา featuring กันหน่อย
<laughs> แต่ขออย่างงานยากนะครับ
มาแข่งอะไรกันสักโจทย์หนึ่งอะไรเงี้ยโมเฟมอาร์มเกิร์ลอย่างเงี้ยเปล่า
โอ้ยอย่างนี้
อะไรเงี้ยนะ
ใช้ได้เลย
โอ้พี่ไม่ธรรมดาเนี่ยผมเผลอๆสู้ไม่ได้เนี่ย
โอ้ยผมชอบ
สวยมากคุณนะ
อย่างน้อยก็ cash off ไม่ได้นะ
อ๋อแกน้องไม่ได้เหรอ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกันดั้มเงี้ยเรามี channel เป็นของตัวเองพี่มีเทคนิคอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องการต่อกันดั้มหรือเทคนิคการสร้าง channel ให้โด่งดังขนาดอย่างเงี้ย
โอ้คือถ้าเทคนิค
เผื่อน้องๆอยากทำบ้าง
คือถ้าอยากจะทำ channel นะฮะอย่างแรกก็คือหา สิ่งที่เราชอบ ให้ได้สักอย่างหนึ่งยึดยึดกับมันไว้นะฮะแล้วพอ เรายึดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามากระจายนะครับว่าสิ่งที่เรายึดนั้นอ่ะมันมีอะไรบ้างฮะหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็เราต้องตั้งใจที่จะทำมันให้ได้ทุกๆวันนะฮะคือกฎ
อืม
กฎของ
ต้องถี่พอใช่ไหม
กฎของ creator ในการทำ YouTube นี่ต้อง ทำให้ได้ทุกวันนะครับไม่งั้นผู้ชมจะ หายไปเยอะ
ความถี่ช่องพี่ติ๊ดนี่กี่วันได้ได้ดูหนึ่งคลิปเลย
ก็ตั้งแต่เดือนมกรานะฮะจนถึง สามสิบเอ็ดมกราเนี่ย ทำทุกวันเลย
ทุกวันเลยเว้ย
วันละคลิป
วันละคลิปเลยเหรอ
ใช่ครับมีมีเพิ่งหยุดไปเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั่นเองนอกนี้ก็
เออ
ก็ทำไว้อยู่เพราะมีตัดต่อไว้ล่วงหน้าไว้อยู่แล้วครับ
มีอะไรให้ดูเลยในช่อง
ก็ที่สำคัญก็คือคุณจะได้ดูรีวิวกันพานะฮะ
อ่า
แล้วก็จะเพิ่มเติมในส่วนของพวก speed build fast build ต่างๆที่ช่องอื่นอาจจะยังทำบ้างไม่ทำบ้างนะแต่เรา
อันเนี้ย
ทำทุกครั้ง
เด่นมากพี่ speed build นี่ทำไงพี่
speed build ก็เป็นอะไรที่ลำบากมาก
เออ
<laughs> คือถ้าเราต่อกันพาเราจะรู้เองว่าเราแค่เราต่ออย่างเดียวอะมันก็
แค่ต่อก็ลำบากแล้วนะ
มันก็ลำบากแล้วนี่เราต้องมาตั้งกล้องนะฮะเพื่อมาถ่ายทีละ step ทีละ step เนี้ยมันก็ลำบากอยู่เหมือนกัน
วันนี้เจ๋งมากเลยเว้ย
ก็พยายามทำให้แตกต่างนะฮะแล้วก็ก็จะมีเอ่อ Lady กันพลานะฮะก็คือจะพา
อืม
เอ่อสาวๆน่ารักน่ารักนะฮะแนว
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
แนวคอสเพลย์นะมาต่อกันพลาให้เอ่อเพื่อนๆได้ดู
เฮ้ยนี่น่าสนใจมากเลยเว้ย
อ่า ก็ อาจจะเบื่อที่เราเราต่อทีนี้เราก็แตกแขนงว่ากันพาใครต่อก็ได้
อ๋อ อืม
ก็เลยนำ สาวๆที่เริ่มต้นด้วยจากการเป็นคอสเพลย์ก่อนเนี่ย
อืม
ก็เอามาร่วมมาร่วมแจมกับตรงนี้
อืม
นะฮะแล้วก็จะมี กันดั้มโปรไฟล์ก็จะบอกประวัติต่างๆของกันดั้มว่ามีตัวไหนชื่ออะไรใครขับอาวุธอะไรบ้างนะฮะ
เออ
แล้วก็กันพลาทิปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของการทำเทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเลือกสีเลือกพู่กันนะฮะอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
นี่ครับตัวจริงครับ
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะแตกแขนงไปอีกว่าอะไรที่มันเป็นกันพลาบ้างครับ
สุดยอด ก็เน้นกันพาเลย
ก็เน้นกันพลาครับแต่ว่าก็จะมีตัวอื่นๆอย่าง Figma หรือ Nendoroid อะไรในอนาคตนะครับที่เป็นของเล่น
อ๋อ เอ้ย Figma กับไอ้ Nendoroid นี่พี่ติดก็เล่น
ก็เล่นครับ
อืม
เป็นเอาจริงๆแล้วเล่นก่อนเล่นกันพลาด้วยซ้ำ
มีความแตกต่างไหมพี่ถ้าแบบอธิบายให้ฟังคร่าว
เอ่ออย่าง Figma หรือ เอ่อ Nendoroid เนี่ยมันจะเป็นสินค้าสำเร็จ
ๆอืม
นะก็คือแบบแกะกล่องปุ๊บเล่นได้เลยใช่เพราะว่ามันจะมีจุดขยับต่างๆและขนาดมันจะเล็กสเกลก็จะประมาณหนึ่งต่อสิบสอง
เล่นได้เลย อ๋อหนึ่งหนึ่งสอง
ก็จะตัวเท่านี้ฮะถ้าเทียบกับกันพลาก็สูงกว่านิดเดียวในหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
อ๋อ อืม
แล้วก็ Nendoroid ก็เป็นสินค้าสำเร็จจะเป็น non scale ตัวมันจะเล็กๆประมาณเอ่อสิบสองเซนมั้งครับ
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นตัวหัวโตๆน่ารักน่ารักหน่อย
อ๋อ
ก็จะเหมาะกับผู้หญิงนะฮะผู้หญิงเขาชอบเล่นแนวๆน่ารักอย่างนี้
อืม ตัวโปรดเลยอิโนริ
ตัวตัวแรกที่ซื้อคืออิโนริจากกิลเตอร์คาว
อ๋ออิโนริจากเรื่องข่าว
ใช่เพราะว่าตอนนั้นติดติดอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วก็ตามตามไปซื้อมันหาไม่เจอต้องตาม
อืม อันนี้คือดอยใช่ไหม
ดอยใช่ดอย
แล้ว Figma ไหมพี่
Figma Figma ตัวแรก
อิโนริ
Figma อิโนริหาซื้อไม่ได้เจอเจอแต่ของปลอมก็ไม่เอา
ผมไม่ได้พี่ เอ้าเหรอคือหายากใช่ไหม
กลายเป็นว่าใช่ครับ ก็คือหายากแต่ว่าตัวแรกจริงๆอ่ะมันก็คือเซเบอร์
อืมเซเบอร์
แต่แต่ชอบจริงๆก็คือตัวนี้
ตัวนี้เลยนี่คือสเน็กเหรอพี่ชอบสเน็กเหรอ
เอ่อ ไม่ใช่ครับ <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ชิมาคาเซะใช่ไหม
ตัวนี้ ชิมาคาเซเคนไทคอลเลกชันอ่า
อ๋อตัวนี้ตัวฮิตเลย
ตัวอื่นไม่ได้ซื้อเลยซื้อแต่ตัวนี้ตัวเดียว
อืมผมก็มี มีสองตัว
<laughs> เพราะว่า เอ่อเอกลักษณ์ดีน่ารัก
อืม ดีพี่
ประมาณนี้ครับ
สุดท้ายครับพี่ฝากถึงน้องๆที่บ้านเรามีงานอดิเรกเป็นพวกโมเดลอะไรเงี้ยพี่ว่ามันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะฮะก็คือ กันพลาเนี่ยเปิดกล่องมาคุณจะเจอคู่มือก่อนแล้ว
อืม
สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องทำตามคู่มือนะฮะ
ต้องทำตามคู่มือ
คุณข้ามไปไม่ได้สิ่งที่คุณได้ก็คือการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน
ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอน
ใช่ครับแล้วคุณจะไปลัด คิวนั้นคิวนี้ไม่ได้คุณต้องมาดูว่าชิ้นส่วน A มันต้องต่อกับ B คุณจะไปดึงชิ้นนั้นชิ้นนี้มาใส่ไม่ได้
ใส่มั่วเป็นไงพี่
ใส่มั่วคุณก็จะไม่ได้เป็นชิ้นงานเป็นตัวนี้
มันก็ประกอบไม่สำเร็จนะฮะ
ใช่ครับอย่างแรกคือคุณคุณมีสมาธิแล้วที่คุณจะต้อง ดูว่าขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่เนี่ยคุณทำอะไรกับมันได้แล้ว
อืม
จากนั้นคุณก็แตกยอดออกมาเรื่อยๆจนถึงเป็นมีคนพูดแล้วครับว่าในวงการกันพลาเนี่ยคือกันพลามันคือศิลปะ
อ่า
อ่าก็คือคุณจะได้ทั้งการลงสีการเอ่อเพิ่มเติมจินตนาการแปะนู่นปะนี่นะครับ
อืม
ครูเอ่อคือคุณจะไม่รู้หรอกว่าคุณ คุณทำมาถึงตอนนี้เริ่มเริ่มแรกคุณอาจจะมีแค่ กรรไกรตัดเล็บอันเดียว
อ่า
นะแต่พอคุณทำไปเรื่อยๆเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆมันจะมามากขึ้นพร้อมกับเทคนิคที่คุณต้องเรียนรู้กับการใช้อุปกรณ์นั้น
อุปกรณ์นี่แพงกว่าหุ่นด้วย <laughs> เอาไปทำเนี่ย
ๆไปไปมาๆก็ หมดหลายบาทใช่ครับตัวหนึ่งนี่คุณคุณจะได้เยอะเลย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือนะการการคิดสร้างสรรค์
อืม อืม
การทำงานเป็นขั้นเป็นตอนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คุณได้หมด
แล้วเริ่มต่อนี่ยังไงดีพี่สำหรับน้องที่แบบไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยอยากจะเริ่มต่อนี่เริ่มจากแบบไหนดี
ถ้าอยากเริ่มต่อนะน้องๆตอนนี้ก็จะมีเอ่ออย่างง่ายๆก็คือ เอส ดี ทั่วไป
เอส ดี เลย
กับเอ่อพวกที่เป็นลูกหมีต่างๆนะ
ลูกหมี
เพตตี้จีกายต่างๆที่ออกมาครบทุกสีนั้นก็จะต่อได้ง่ายมากไม่ใช้เวลาไม่นาน
อ่า
แล้วก็แผ่นประกอบแค่ใบเดียวนะฮะแผงประกอบก็มีแค่สองสามแผง
อืม แล้วก็เทคนิคเพิ่มเติมนะครับก็ดูได้ที่ช่องติ๊ดกันพาเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ข้างล่างให้กันนะใครสนใจก็ติดตามดูได้พี่ติ๊ดวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ติ๊ดมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ๋ง